สวัสดีนักอ่านที่น่ารักทุกคนจ้า มาเอาใจนักอ่านนิยายสายโรแมนติกดราม่ากันบ้างดีกว่า การยะขอบอกเลยว่าเรื่องนี้นะยิ่งอ่านก็ยิ่งดำดิ่งไปกับความรักของคู่พระนางอย่างแน่นอน กว่าจะรักกันได้ในอุปสรรคที่เจอก็หนักหนาเอาเรื่องกับนิยายรักเรื่องนี้เลยจ้า หลงกลิ่นคะนึงรัก เรื่องนี้เป็นผลงานจากคุณนักเขียน Catniss หลงกลิ่นคะนึงรักเป็นเรื่องราวความรักวัยใสของดีแลนกับนรินดาคู่รักวัยมัธยมที่มีหัวใจรักอันบริสุทธิ์แต่ทว่าเส้นทางรักของพวกเขาเนี่ยกลับไม่ได้ราบรื่นนักเมื่อแม่ของนรินดานั้นไม่ได้ชื่นชอบในตัวของดีแลนเพราะคิดว่าสถานะของเขากับลูกสาวตนเองนั้นมันไม่เท่าเทียมกันแม่ของนรินดานั้นพยายามยุติความสัมพันธ์ของเด็กทั้งคู่โดยที่ไม่ฟังความรู้สึกจากลูกสาวของเธอเลยแม้แต่น้อยแต่ทว่ายิ่งเธอห้ามเด็กทั้งสองคนมากเท่าไหร่ความรักของพวกเขาเนี่ยกลับไม่เคยจางหายลงเลยสักนิดจนกระทั่งเธอตัดสินใจให้นรินดานั้นต้องเดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปพูดคุยเรื่องการมั่นหมายของนรินดากับคนที่แม่ของเธอนั้นเป็นคนเลือกให้ว่าคู่ควรกับลูกสาวของตนเองและเมื่อนรินดาเรียนจบม.ปลายเมื่อไหร่เธอจะต้องไปเรียนต่อที่ต่างประเทศทันทีนั่นจึงทำให้นรินดาและดีแลนเนี่ยตัดสินใจที่จะหนีการคลุมถุงชนทันทีแต่ทว่าการพากันหนีไปในครั้งนี้เนี่ยมันกลับทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ที่ทำให้ดีแลนนั้นต้องตาบอดและนรินดานั้นต้องจากเขาไปตลอดกาล กาลเวลาผ่านพ้นไปจนดีแลนนั้นมีบริษัทผลิตเกมและอาร์ตทอยเป็นของตัวเองเขาเนี่ยยังคงใช้ชีวิตด้วยดวงตาที่มืดบอดเพราะว่ายังรู้สึกผิดที่ทำให้คนรักของเขานั้นจากไปจนกระทั่งเขาได้พบกับดารันหญิงสาวที่เข้ามาสมัครเป็นเลขาของเขาที่บริษัทกลิ่นน้ำหอมของดารันที่เหมือนกับคนรักของเขาที่จากไปมันทำให้เขากลับมานึกถึงคนรักอีกครั้งดารันเองเมื่อได้ทราบอดีตอันแสนเจ็บปวดของเจ้านายเธอก็พยายามที่จะเยียวยาความรู้สึกของเขาเรื่องราวความสัมพันธ์ของพวกเขาและเธอจึงเริ่มต้นขึ้นมันเริ่มต้นด้วยสายใยความผูกพันความรักความคะนึงหากันและกันอีกครั้งพบกับบทสรุปเรื่องราวความรักของเขาและเธอกันต่อได้ที่แอป readAwrite Tunwalai DekD และยังสามารถอุดหนุน Ebook เรื่องนี้ได้ที่ meb ราคาคุณนักเขียนจะโปรโมชั่นเหลือเพียง 99 บาทเท่านั้นจ้า การยาจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นนิยายรักที่อ่านแล้วมีน้ำตามากๆทุกคนสงสารพระเอกกับนางเอกสุดๆรักกันด้วยใจบริสุทธิ์แต่กลับโดนครอบครัวกีดกันมันอาจจะเป็นพล็อตที่ไม่ได้ดูใหม่นักในนิยายยุคนี้แต่เชื่อเถอะว่ามันก็ยังเป็นพล็อตที่นักอ่านอย่างการัญญาเนี่ยอ่านแล้วก็ยังรู้สึกอินตามได้ไม่ยากการเดินเรื่องรวดเร็วและบอกเล่าเรื่องราวได้อย่างตรงประเด็นและชัดเจนมากๆเอาสถานการณ์ปัจจุบันในเรื่องของธุรกิจใส่เข้ามาให้เนื้อเรื่องดูสดใหม่ตัวละครเนี่ยมีความชัดเจนว่าต้องการอะไรเป็นตัวละครที่อ่านง่ายและเข้าใจตัวละครได้ทันทีมันก็เลยทำให้การัญญาเนี่ยอินกับการกระทำต่างๆของตัวละครได้ง่ายเนื้อเรื่องและปมเนี่ยอาจจะดูเดาทางง่ายไปสักหน่อยความรู้สึกลุ้นเนี่ยมันจึงน้อยลงไปพอสมควรแต่โดยรวมแล้วในการเล่าเรื่องก็ยังเป็นจุดเด่นที่ทำให้นิยายเรื่องนี้เนี่ยยังดูน่าสนใจและก็น่าติดตามอ่านต่อมากๆเลยจ้า สุดท้ายนี้หากนักอ่านท่านไหนชื่นชอบคลิปรีวิวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามการัญญะไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า